สวัสดีครับณัฐแทรกเตอร์วังสามหมออุดรธานีครับก็สวัสดีนะครับสำหรับวันอาทิตย์นะครับ วันนี้ณัฐก็พาลูกค้านะครับมาอัปเดตรถที่เข้าใหม่นะครับ วันนี้ณัฐไม่ได้อยู่ที่ร้านนะครับ ก็จะมาลงคลิปนะครับให้กับลูกค้าได้ชมกันนะครับท่านใดที่สนใจนะครับ ก็สามารถเดินทางเข้าไปดูรถได้นะครับ ร้านเราตั้งอยู่ที่ร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ ก็จะมีนะครับคูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด แอล สามหกศูนย์แปด นะครับแล้วก็ แอล สามสี่ศูนย์แปด นะครับเข้ามานะครับเดี๋ยวณัฐแปะรูปนะครับให้ลูกค้าได้ชมกันนะครับสำหรับ เอฟ ซี ที่กำลังมองหารถแทรกเตอร์นะครับสภาพสวยๆอยู่ก็สามารถโทรติดต่อสอบถามมาได้นะครับหรือว่าจะเป็น แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะครับเป็นวันเมื่อลืนนะครับเข้ามาอีกหนึ่งคันนะครับวันนี้ก็บรรยากาศนะครับที่เขาค้อนะครับก็ท่านใดที่สนใจนะครับก็สามารถเดินทางเข้ามาดูรถได้นะครับเรามีทีมงานนะครับคอยดูแลลูกค้าอยู่ที่หน้าร้านเปิดทุกวันครับทำการปกติทุกวันนะครับสนใจติดต่อสอบถามมาได้นะครับเดี๋ยวไปดูรูปนะครับท้ายคลิปได้เลยครับ
เอาก็ดีขึ้นเลยเนี่ย จ้า บีบจ้า เอาก็ดีขึ้นเลยเนี่ย จ้า บีบจ้า